สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม BLEACH Soul Resonance ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวมารีวิวทีมสายฟรีให้ดูกันนะครับผมว่าผมใช้ทีมอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าได้ทีมนี้มายังไงนะครับ โอเค ไปรับชมคลิปกันเลยครับ Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับอ่าโอเคครับผมก็ทีมนี้ผมไม่ได้ reroll มาด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเออเป็นสายฟรีแล้วเล่นได้เนี่ยอาจจะต้อง reroll นิดนึงนะครับผมแต่จังหวะผมเนี่ยมันดวงดีนะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยกาชานะครับ กาชาอันเนี้ยนะผมกด roll แรกสิบ สิบ roll เนี่ยที่มันแจกมาเนี่ยนะครับ ก็คือผมได้อิจิโกะบังไคเลยนะครับ โคตรโหดนะครับ อันนี้ก็เนี่ยมันต้องมันต้องเปิดอันนี้ให้ได้นะครับ เออ แต่ว่าจริงๆมันก็มีการันตีนะถ้าคือขี้เกียจคนที่เกียจ reroll อ่ะก็เล่นไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆก็ครบเนาะยังไงไอไอตัวหยกวิญญาณเนี่ยมันมีแจกเรื่อยๆนะครับอืมแต่ว่าอาจจะช้าไง อาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมันจะมีเปิด แปดสิบ ครั้งใช่ไหมแปดสิบ roll นะครับ แล้วก็จะเลือกได้หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมเลือกไปแล้วเพิ่งเลือกไปนะครับ มันก็จะหายไปแล้วนะ แล้วพอมันจะเปลี่ยนมาเป็นนี้แทนก็คือใช้แบบอ่าห้าสิบใบตอนแรกเนี่ยสุ่ม เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็สามร้อยเนี่ยน่าจะเลือกได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อ่ามันจะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมันจะเปิดแค่ สองร้อยสี่สิบ ใบนะครับ ก็ไม่แค่นะ ก็เยอะอยู่นะครับ สองร้อยสี่สิบ ใบก็จะได้การันตีเนาะ สิบห้า ไอ้ห้าสิบ ใบนี่น่าจะได้แค่ ค่าจะได้แค่ครั้งแรกนะครับ เออ อ่า ก็ประมาณนี้ แต่ว่ามันรวม มันรวมกับอนุให้ด้วยนะ คือผมเปิดไปแล้ว แปดสิบ เห็นไหม มันรวมใน สามร้อย ให้ด้วยนะครับ เออ แต่ว่ามันไม่ได้นับตอนที่เราเปิดอันนี้ไง นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆ อ่ะ ถ้าเกิดเปิด ถ้าเกิดขี้เกียจ reroll นะครับ ก็ไปดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวที่เลือกได้ใช่ไหม ก็คือ ห้าสิบ ตัวเนี่ย ถ้าเกิดมันออกมาในพวกเนี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูกดแว่นขยายตรงเนี้ยนะครับ แนะนำกลยุทธ์ มันก็จะมีทีมที่แนะนำพื้นฐานให้นะครับ ว่ามัน combo กันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า ทีมอื่นนะผมว่ามันอาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะนะครับตัวมันอาจจะไม่มีนะครับ เนี่ยตัวมันอาจจะตัวมันอาจจะไม่มีไง
大義なき誠意は
อย่างอันเนี้ยอย่างตัวเลนจีอ่ะทีมเนี้ยเล่นได้นะครับ
殺戮に過ぎない。
เป็นทีมพื้นฐานเนี่ยเล่นได้นะครับ ก็จะเป็น แบบสายทะลวงสายทะลวงนะครับ ก็เล่นได้แต่ว่าขั้นสูงก็ต้องใช้ตัว เอส อาร์ สามตัวเลยนะครับ เนี่ย
何
นะครับ
戦う意志のない者に
ซึ่ง ตัวที่ผมว่าเล่นง่ายๆเนี่ยนะครับ
我が剣は防げん。
ก็จะมี
今日は何をお願い
อ่าอูราฮาร่าเบียคุยะเลยนะครับ
千年あがいても埋めようのない
ซึ่ง มันจะเป็นทีมที่ combo กับ
決定的な力の差というもの。
เอ่ออิจิโกะด้วยนะครับอ่ะอย่างมาดูอูราฮาร่านะครับเอ้ยอย่างมาดูเบียคุยะก่อนเบียคุยะเนี่ยนะครับ คู่กับชิไคก็ไปเล่นกับตัวชิไคแล้วก็ตัว อ่าไอผู้หญิงสีชมพูเนี่ยนะครับ มันยาจิรุไหมผมลืมชื่อนะครับ ก็แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทีมขั้นสูงเนี่ยนะครับ ก็เป็น combo นี้เลยนะคืออันนี้โคตรเก่ง เดี๋ยวผมจะแนะนำ skill ทีนึงนะครับ อ่ะแล้วก็อุราฮาร่านะครับ
何か私にお手伝いできること。
ถ้าเราได้อุราฮาร่ามาก่อนเนี่ยนะครับอ่ะก็แจ๋วอีกนะครับ เล่นกับชิไคกับไอ อิชิดะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นทีมแบบ พื้นฐานเหมือนกันนะครับ ส่วนทีมขั้นสูงก็เนี่ยเห็นปะเดี๋ยวเราเลือกเล่นไปเรื่อยๆ เราเลือกตัวมาครบอะ แม่งก็คือได้ทีมนี้นอนนะครับ ซึ่งตัว อุราฮาร่าเนี่ยนะครับ มันจะ buff พลังโจมตีกับ critical ให้นะครับ ซึ่งไม่ต้องออกมาสู้บ่อยๆ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาด
仲間を守ることだ。
ูตัวละครกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เริ่มจากคุซคุโรซากิอิจิโกะนะครับบังไคนะตัวนี้นะครับ เราก็อัพให้เต็มเนาะ ซี พี ผมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า อาวุธนะครับ อาวุธเนี่ยผมใช้การ์ดม่วงที่เป็น อิจิโกะแรกเริ่มนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ stat ตรงนี้นะ เราจะได้แต่คุณสมบัติอาวุธเพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เสริมแกร่งอะไรให้เต็มนะครับ เนี่ยอ่า stat เนี่ยมันจะเป็น สี่ร้อยสิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อย ร้อยสอง ใช่ไหมครับ ป้องกันเท่านี้พลังชีวิตเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้เนี่ย การ์ด อ่าสีฟ้าเนี่ยนะครับ ขั้นห้าเนี่ยนะครับ มันได้โจมตี จากพื้นฐาน stat ตัวละคร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ แต่ว่าโจมตีแม่งก็ยังน้อยกว่าเดิมอยู่ดีนะ ผมจะใช้ให้ดูนะครับ อ่าเนี่ยเหลือหกสิบเอ็ดนะครับ แล้วตรงเนี้ยสามสิบสี่กับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดใช่ไหม นี่คือมันอัพมันอัพสุดแล้วนะครับ มันอัพต่อไม่ได้ละ สมมติ ก็เราเปลี่ยนนะครับ จริงๆก็คือไปใส่การ์ดม่วงใบไหนก็ได้นะ เพราะว่า stat ข้างล่างมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมมันก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสอง ห้าสิบเจ็ด สามร้อยสิบสี่ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเลือกการ์ดม่วงมาเลยนะครับ ง่ายๆ นะครับ ส่วน skill ก็คืออัพให้เต็มให้หมดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรเนาะ นะครับ ทีนี้อ่าตัวนี้เป็น ซี ศูนย์ นะครับ skill เนี่ยนะครับ passive ของมันเนี่ยก็คือการโจมตีย่อยๆเนี่ยจะได้ตา เกสึกะเอ่อเป็นเป้าหมายนะครับ ก็คือมันแล้วก็ เวลาที่เราทำ damage กับศัตรูที่ติดตาเนี่ยนะครับ มันก็จะโดน damage แรงขึ้นเนาะนะครับ มันก็อัพ passive boost อะไรไปได้ นะครับ หลักๆอิจิโกะเนี่ยเวลาสู้เนี่ยนะครับ ก็โจมตีธรรมดานะครับ มันจะมีท่าของมันโจมตีธรรมดาสามที นะครับ แล้วเราหยุดโจมตีมันจะมีแสงสีขาวฟึบหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยกดตีอีกทีเนี่ยมันก็จะติด skill นะครับ มันจะฟันรัวๆเลย แต่ถ้าเกิดเรากดรัวๆไปเนี่ย มันก็จะตีตีวับวับตีตี นะครับ ซึ่งผมมองว่าเล่นแบบไหนก็ได้นะ คือเราไม่ต้องไปตีสามทีแล้วก็รอ skill ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันจะเร็วกว่านะครับ มันมันเหมือนแบบว่าวับไปวับมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ อ่า ส่วน skill ตอนที่ อ่าเกซึงะเทนโซเนี่ยนะครับ ก็ กด skill ไปแล้วเราก็ตีธรรมดาหนึ่งที มันก็จะ warp เข้าไปแล้วก็ฟันรัวๆข้างๆนะครับ แล้วก็ ulti มาเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น Hollow ใช่ไหมนะครับ ตอนที่เป็น Hollow เนี่ย เราจะกด skill สองครั้งติดได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ กด skill ปุ๊บเราก็ตีธรรมดา ตีธรรมดาให้เสร็จก็ กด skill ทีนึงแล้วก็ตีธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับอิจิโกะก็จะเล่นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็บังไคมันเนี่ย ตอนที่เรากดบังไค ท่าไม่ตามมานะครับ ที่เราเป็นแปลงเป็น Hollow เนี่ย ถ้ากดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะใช้เกสกะเทนโซแบบว่าแบบแรงอ่ะ ซึ่ง ผมบอกว่าเออไม่ไม่ต้องกดนะครับ มันไม่ต้องกดรอให้มันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมันใช้เองนะ เพราะว่า เราจะได้อยู่ในร่างบังไคไปยาวๆ เอ้ยร่าง Hollow ไปยาวๆนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ แล้วก็มากันที่เบียคุยะนะครับ เบียคุยะเนี่ย passive มันเนี่ย มันจะปล่อย skill นะครับ ดอกเนี่ย แล้วก็ stack นะครับ stack ไปเพิ่ม damage ครั้งต่อไปก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เนื่องจากเราจะเล่นอิจิโกะเป็นตัวหลักนะครับ skill passive มันเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะครับ ไม่ได้มีผลเท่าไหร่ ที่เราจะได้ใช้ของมันเนี่ยก็คือ skill ก่อน อ่ะ skill แรกนะครับ อ่ะ skill ต่อสู้ก่อนนะครับ จงโปรยปลายเซมบงซากุระนะครับ เซมบงซากุระเนี่ย เรากด skill ไว้นะครับ แล้วเราก็สลับไปเล่นตัวอื่นได้เลยนะครับ มันคือแค่สลับมากด skill มันก็จะทำ damage เซมบงซากุระไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สามจุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ บังไคก็เหมือนกันนะครับ ปล่อยไปแล้วมันก็จะอยู่ สิบห้า วินะครับ มันก็ดำ damage ไปเรื่อยๆ เราแค่สลับตัวมาปล่อย damage นะครับ อ่า มันก็จะ combo ไปเรื่อยๆ แล้วก็มันตัวบิคุยะเนี่ยมันจะมี skill สนามรบด้วยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็น skill ที่ทำให้มันเข้ากับตัวอิจิโกะร่างบังไคมากๆนะครับ เพราะว่า เวลาที่อ่ามันจะปล่อย skill ได้เนี่ยนะครับ มันจะปล่อยท่านี้ได้ก็คือเราจะต้อง ทำการ ปล่อย skill นะครับ เออแล้วมัน skill สนามรบมันจะใช้ได้นะครับ ก็คือตัวอิจิโกะเนี่ยเวลามันแปลงเป็น Hollow เนี่ยมันจะกด skill ได้บ่อยนะครับ มันก็จะกด skill สนามรบได้บ่อย เหมือนกันนะครับ เอออันเนี้ยมันก็จะ โหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเราใช้หมดได้เนี่ยมันก็จะ แบบใช้ท่าได้อีกทีหนึ่งนะครับเราก็เต็มขึ้นมาอีกนะมันใช้ได้เรื่อยๆนะครับอันเนี้ยคือค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะมาเสริมทีมนะครับก็คือคูซาจิชิยาจิรุนะครับ อาวุธเนี่ยเราก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับการ์ดใส่เข้าไปนะครับ skill up เต็มนะทีนี้ skill มันเนี่ยนะครับ จะดีมากนะครับคือ passive เนี่ยชมการต่อสู้นะครับคืออะไร คือเราหากเราสลับเป็นยาจิรุนะครับเอ่อไปเบื้องหลังนะครับภายในสามวินาทีหลังจากที่ใช้ skill ต่อสู้นะครับ หรือปัดป้องสำเร็จนะครับยาจิรุจะเข้าสู่สถานะชมการต่อสู้แปลว่าอะไรแปลว่าเราเนี่ย สลับไปเป็นยาจิรุปุ๊บนะครับ เราก็สลับ เราใช้ skill แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับ คือกด skill ปุ๊บเนี่ยเราต้องรีบเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าต้องภายในสามวินาทีเนาะ มันจะได้สถานะชมการต่อสู้เนี่ย มันจะได้พลังโจมตีของตัวละครที่อยู่ในสนามเนี่ยคือเราเปลี่ยนไปตัวไหนเนี่ยพลังตัวนั้นนะมันจะโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันจะทำให้ยาจิรุเนี่ยได้ท่าไม้ตายได้ เอฟเฟกต์โจมตีแยกย่อยอะไรเร็วขึ้นด้วยนะครับเออแต่ถ้าเกิดเราหักเราสลับยาจิรุลงสนามอีกเนี่ยมันจะสิ้นสุดสถานะชมการต่อสู้เพราะฉะนั้นก็ ก็คือ สลับไปแล้วก็ไม่ต้องสลับกลับมานะครับก็คือแบบสลับไปใช้ passive ชมการต่อสู้ก่อนนะครับ อ่าซึ่งมันจะมีปลุกใจด้วยนะครับก็คือเมื่อพลังท่าไม้ตายของยาจิรุเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวละครจะได้เอฟเฟกต์ปลุกใจหนึ่งครั้งนะครับ damage สายฟาดฟันจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหกวินะครับซึ่งทีมเราจะเป็นสายฟาดฟันทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาเป็น passive หนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อยาจิรุปล่อยไม้ตายเนี่ยนะครับเราก็ได้เอฟเฟกต์ปลุกใจอีกนะครับ เออแล้วอ่าระยะเวลามันจะ อ่าแล้วพอ passive boost หนึ่งนะครับยาจิรุเนี่ยปล่อยท่าไม้ตายไปเนี่ยนะครับตัวละครอื่นเนี่ยได้รับเฟกปลุกใจอยู่แล้วเนี่ย ระยะเวลามันจะถูก reset นะครับทำให้ damage ฟาดฟันของตัวละครดังกล่าวเพิ่มอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่อง สิบห้า วินะครับเออนี่โหดมากนะครับ ซึ่งอ่าท่าของมันนะครับ คือมันไม่จำเป็นต้องแค่ passive นะครับที่มันจะชมการต่อสู้อ่าเดี๋ยวมาดู skill ก่อน อ่า skill ต่อสู้นะครับ ยาจิรุกดไปเนี่ยเหวี่ยง เอ่อศัตรูขึ้นไปกลางอากาศนะครับแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดเราสลับยาจิรุเนี่ยภายในสามวินาทีสามวินาทีหลังจากนั้นนะครับมันก็จะคือชมการต่อสู้ทันทีเลยนะครับ เออเนี่ยมันจะติดชมต่อสู้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมนะครับ อันนี้ ulti ยาจิรุนะครับปล่อยพลังวิญญาณออกไปนะครับเออแล้วก็มอบเอฟเฟกต์ปลุกใจให้กับตัวละครในทีม เนาะ เออก็จะได้ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหกวินะครับหากสลับยาจิรุออกจากสนามเนี่ย ก็จะเป็นชมการต่อสู้ก็คือหลักๆเนี่ยเข้าไปกด skill แล้วก็ออกนะครับชมการต่อสู้ ก็จะได้ buff ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็คือ เล่นโคตรง่ายนะอ่ะเดี๋ยวไปลอง เล่นกันนะครับ ด่าน อ่า เอช สองขีดแปด นะครับ ก็จะเป็นด่านบอสนะ ซึ่งเราจะต้องโดนโจมตีไม่เกิน สามสิบ ครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปลองดู ว่าทีมนี้เป็นยังไงนะครับ แจ๋วไหมนะ อันนี้ อันนี้ buff ของคุจิกิเบคุยะนะครับ damage ฟาดฟันเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม ไอ้สัญลักษณ์แดงๆเนี่ยคือสายเรานะครับ สายฟาดฟัน จัดไปเลยนะครับ ตาม buff มา อ่ะ ไปดูนะครับ อิจิโกะมาแล้วครับ อันนี้เรนจินะครับผม เจอกันหน่อย เจอกันหน่อยนะครับ เรนจิ มันมาทงมาท่าอะไรนะครับ เนี่ยเราเซมบงปุ๊บ เซมบงปุ๊บสลับเลยนะครับ สลับตัวหลักเราคือเราเล่นอิจิโกะนะครับ อ่าเห็นไหมพอเราผมปล่อยท่า ปล่อย skill ปุ๊บนะครับ ตัว ด้านซ้ายที่เป็น skill สนามของเบียคุยะมันจะใช้ได้นะครับ แล้วเราก็มาเล่น อ่า เล่นตัวหลักเราเป็นอิจิโกะนะครับ เนี่ย warp ปุ๊บ เห็นไหม ใช้ท่าได้นะครับ เนี่ยเราก็สลับได้ปุ๊บ เราก็มาโปรยปลายนะครับ ปุ๊บ สลับ สลับนะครับ อย่างเมื่อกี้ผม ผมกดท่าช้าไปหน่อยนะครับ จริงๆ พอตอนเราสลับอ่ะ เราต้องคอย กดท่าด้านซ้ายอยู่ตลอดเวลานะครับ เมื่อกี้มันเสียจังหวะไปหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหม แป๊บเดียว ulti มาแล้วนะครับ พอ ulti มาปุ๊บ ผมก็สลับตัวสลับตัวนะครับ เนี่ย buff มันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหม เราจะติดชมการต่อสู้รัวๆเลยนะครับ แล้วเราก็ได้แปลงร่างแล้ว ใส่หน้ากากแล้วนะครับ เนี่ยพอแปลงร่างปุ๊บเห็นไหมไอ้เกจข้างซ้ายเนี่ยเราจะใช้ได้รัวๆเลยนะครับ มันจะหมดได้เร็วกว่านะครับ คือธรรมดาเนี่ย เล่นตัวอื่นผมว่ามันใช้หมดไม่ได้ยาก นะครับ อ่านนี้ก็ท่าไม่ตายนะ เนี่ยมันปล่อยเองนะครับ ผมไม่ได้กดนะ หมื่นห้านะครับ จบนะครับ victory ประมาณนี้นะครับ สำหรับการเล่นนะครับ ก็โคตรโหดเลยนะ อันนี้ damage คุโรซากิเจ็ดหมื่นนะครับเบคุยะหนึ่งหมื่นแล้วก็ อ่าคุซาจิชิยาจิรุเนี่ยสี่พันคือเห็นว่ามัน damage น้อยเนี่ยนะครับ เพราะมันเป็นตัว buff เนาะ มันไป buff เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อิจิโกะอย่างเงี้ย buff ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนเบคุยะเนี่ย damage น้อยจริง เพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่ามันมันเซมบงซากุระไง มันเซมบงแล้วก็ทำ damage เสริมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ skill สนามรบก็ทำ damage เสริมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็คือเหมือนเหมือนช่วยเสริมเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากให้ damage มันเยอะเนี่ยคือเราต้องเล่นตัวมันเป็นหลักเนาะ เพราะมันก็เป็นตัว damage เหมือนกัน แต่ว่าเราจะเล่นอิจิโกะเป็นหลัก แล้วเอาตัวนี้มาเป็น damage เสริมไง damage มันก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราอยากได้ตัว buff ที่ดีขึ้นก็เนี่ยต้องอุราฮาร่าตัวเนี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนมันก็จะไป buff คุโรซากิอีกนะครับ ก็ขยันเปลี่ยน skill สลับไปสลับมาเนี่ยนะครับ มันจะทำ ดี พี เอส ได้ดีมากนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวทีมอิจิโกะนะครับบังไคแล้วก็เบียคุยะแล้วก็ยาจิรุนะครับนี่ก็ ผมก็ เป็นสายฟรีที่ดวงดีนะครับเพราะว่าไม่ต้อง reroll นะแต่ผมว่าเพื่อนๆอยาก อยากเล่นอ่ะก็คือ reroll ได้นะครับ reroll หาบังไคนะครับ หาอิจิโกะบังไคแล้วก็ เบียคุยะก็ไม่ยากแล้วนะครับเปิดแค่แปดสิบโลนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ BLEACH: Soul Resonance นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะชอบกันนะผมวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ